สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 ค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่กำลังพลของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบจำนวน2นาย 1 ร้อยเอกสุเวชศรีสังวานหัวหน้าชุดส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ 2 จ่าสิบเอกอภิภูชัยพฤกษ์พลขับจากเหตุการณ์คนร้ายไม่ทราบจำนวนลอบวางระเบิดขณะเดินทางไปร่วมงานเสวนากาแฟยามเช้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลโต้เดงเหตุเกิดริมถนนทางเข้าองค์การบริหารส่วนตำบลโต้เดงหมู่ที่ 1 ตำบลโต้เดงอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวและกำลังพลของหน่วยทั้งสองนายอย่างหาที่สุดมิได้ณโรงพยาบาลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสและนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ